อยู่ในระเบียบวินัย
ครับ
จะเอาออกแบบนี้ไม่ได้
ต้องอยู่ไงครับ
อ่ะจ้องกล้องจ้องตรวจไว้นะเอากล้องไว้ปั๊บหันมาปั๊บ ปั๊บต้องปึ๊บอย่างนี้ด้วย
อ๋อมันต้องเอ็นเข้า
ปั๊บถ้าปล่อยปกติคือแบบนี้
ปล่อยปุ๊บ
ลูกปืนยิงมาปืนใหญ่ยิงมา
ยิงมา
โดนไหมตายไหม
ไหนลองอีกครั้งสิครับ โอ้ ไม่น่าโดนนะครับ
อ่ะ ลูกปืนเอาคุณเป็นลูกปืนเอาลูกปืนมายิงตุ้มสมมติเอายืนอยู่เฉยๆเนี่ยไม่มีระเบียบวินัยเนี่ยอ่ะ
หนึ่งสองสามตุ้ม
ลูกปืนอ่ะลูกปืนลอยมาลอยมาเอามือเป็นลูกปืนน่ะ อ่ะโดนไหมโดนไหม
อ๋อ อ๋อนี่หนูป่ะ โอ้ย
เนี่ยอ่ะสมมติยืนสบายๆเนี่ยอ่ะลูกปืนถูก มันก็ยิงไก่โพด ตุ้มข้าศึกยิง อ่ะยืนสบายเนี่ยโอ้ฉันยืนรอฉันดู FC ฉันดูนุกปายเนี่ย ยิงปั๊บนะปั๊บนี่ดู slow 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 ลูกปืน slow slow หน่อย slow หน่อย เอาไม่ได้เมื่อยเพราะไผ่ดอกมึงไปไกลเอง อ่ะ slow slow ปั๊บอ่ะหยุดจึกหยุด โอ้ท่านได้แฟนมันถือที่ล่ะ นี่ ปั๊บ มิตรรักแฟนเพลง FC ทุกท่านครับ จงมองมาอยู่ที่หน้าเวที นิ้วอันนี้เป็นระเบิดหรือลูกกระสุนปืนถ้าโดนตูดเรา มีโอกาสได้ตัดตูดนะครับ
เอาละบอละบอปวดขาเหรอ
แต่ ถ้าเอาวิชาชายชาติทหารหรือตำรวจมาใช้ จะไม่มีวันโดนครับ ทั้งหมดแถวตรง
ตอนนี้ก็เหนื่อยละตอนนี้เริ่มเหนื่อยละ
แหงมุกนี่เล่นได้ยังไงวะกูชอบวะไพ่เอาไปเล่นกูปั๊บลิขสิทธิ์เบิร์ดอะ บักทหารเดี๋ยวบักทหาร
เฮ้ย
ว่าที่พระแล้วกัน เดี๋ยวว่าที่พระถ้ามันเล่นแบบนี้ปรับลิขสิทธิ์
ซอยตันซอยตัน
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้พวกชอบก๊อปปี้มุก เอาบอกกันซะกูเมย ไอ้พวกชอบก๊อปปี้มุกไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกสตันไอ้ออฟไอ้แก๊ปเอ้ยประมาณวะไอ้ออฟไอ้โจ ไอ้โอมไอ้มาร์ค คือเขาไม่มีความฮาในตัวไงพวกเนี้ย ความฮาในตัวคือเอาง่ายคือความฮาไม่ได้เก่งทางด้านนี้
อ่ะ นุกธนดลพูดแบบนี้มันมองไม่ค่อยเห็นภาพครับ ในลองสาธิตมุกที่คิดมาเมื่อกี้ปุ๊บ มุกแรกที่เข้ามาในหัวสมองคือ
มุกทหารนั่นแหละ ส่งมาเร็วจังเลยวะ
แต่ตามจริงเขาเป็นคนที่ไหวพริบดีเรื่องมุกแล้วก็เรื่องอะไรที่ตลกขบขันมากนะครับคุณนุกธนดล
ตีหนึ่ง
ตีสอง เอาใจพูดอะไร
ถามปุ๊บตอบ
ปั๊บ
ถามปุ๊บตอบ
ปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บตอบ
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ อะไร แค่นี้เหรอ
นางก้อนก็ได้ด้วย นางก้อน เรียนแท็กซี่ล่ะ <laughs> สุดยอด <laughs> เยี่ยมมาก เห็นใจบักสร้างมัน เรือมันเมื่อย
เอา นั่งเบิดแล้ว
<laughs> นางมาแล้วเขานางเคยมีคอนเสิร์ตนางเล่นกีตาร์ป่ะ เคยมีป่ะ
เอา
เคยมีป่ะเอ้ยเฮ้ยกูชอบเอา นั่ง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  กูชอบอันนี้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องนั่งหัวมันนั่งนี่ อ่ะ น็อตตัวนางตัวคนไหนป่ะ ไอ้ตัวเอาจิเขาให้โอกาสตัวคนเดียวให้ตัวคู่เข้าเล่น เดี๋ยว แบดเบิร์ดซะเลยวะ เอ้ยแบดเบิร์ดบอล เขาตอนนี้เขาวงเขานางเบิร์ดเขาต้องค้านมาบอกกัน
โอ้ย
แบดเบิร์ดน้อง มาทันมา
เอาถ้าสมมติอยากไปทักทายพี่ๆอยู่เวทีทางขวาล่ะ พี่เวทีทางซ้ายเขาก็จะน้อยใจนะ
หยุด เขากูเหลือนเพื่อนมั้งเนี่ย นี่ อยู่เป็น ได้หรือเปล่า สุดยอด
เอาอยู่เป็นจริงๆ
อยู่เป็น มันมีคอนเสิร์ตมองไหนคือมองนี่น้องพี่น้องเอ้ย อ่ะเบิ้งดากเลยเด้อใส่ส่งในมาพ่อเจ้าน่ะ
เอาเป็นอย่าง
นั่งลงดีๆฮะนั่งเล่นกัน โอ้ย เอา แต่ว่าไม่ยังคอกันมา เพลงสบายๆ ฮะ
เขาบอกว่านอนเลย
มันนอนหรือบักนอนจีเหลี่ยมจังไหน อ่ะนอนเล่นบนคีย์บอร์ดได้ไหมนะ อ่ะ ขอสักหนึ่งเพลงนะ หนึ่งเพลง
เอา
เอาอยากเล่นเพลงยังไง เพลงยัง เพลงต่อไปเนาะเอาเพลงต่อไปเนาะเพลงต่อไปเลย
ไหน
อ่ะ
มือกลองผมว่ามือกลองสบายไปหรือเปล่า
ไอ้หน่วย เจ้า เอาเข้าตีกระเรื่องไหนบ่ อ่ะเพลงต่อไปเลย ไป นอนหันกูนอนนี่ ระวังตะปูด้วย เธอจะรั้งฉันไว้ทำไม ก็ในวันนั้นเธอแม่งก็ทิ้งฉันไป ก็ไปนำเขา โอ้เธอ จะยังเก็บฉันเอาไว้ทำไม คันพอกับเธอจะคือไม่ทิ้งฉันไป โอ้พอกันทีเท่าที่รักกับความรักของเธอที่พอกับการ ว้าวเมื่อเธอมีเขาแล้วจงฉันไว้ทำมาคือเพราะอะไร
เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็พร้อมจากไกลแบบนี้สิ เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้สองสมแบไว้กินหน้าหนาวสันที
สักที
ความสัมพันธ์ที่ตั้งจะลือแบบนี้จะหนีก็เฝ้าหนี แต่บอกเลยฉัน ไม่อ่อนสอน โอ้ย
เจ็บกี่ครั้งก็ยังบ่เชื่อถูกเธอก็ทำเธอฝืนเธอฝืนแต่ใจเจ้ากำยังอยู่ซื่อๆอย่ามองว่าฉันนั้นเป็นกระบือหมดรักกันแล้วก็ปล่อยมือ
หลอกกันไว้เข้าใจบอ อีภาคทางยอ
โอ้ โอ้โอ้เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือเพราะอะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไปแบบนี้สิ เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำซุปแม่ไว้กินหน้าหนาวสักที
ความสัมพันธ์ที่ตั้งใจแบบนี้ฉันนี้ก็เฝ้าดี แต่บอกเลยฉัน ไม่ออกสอน
สบายมากเลยคอนเสิร์ตแบบเนี้ย
ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว
เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้
คุณนุ๊กธนดล ในเมื่อเรานอนแล้วเราขอให้ FC ลุกขึ้นได้ไหม
ลุกขึ้นหน่อยได้ไหมยืนแป๊บเดียว
มา
เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
หนาวสักที เมื่อความสัมพันธ์ที่ตัดจะเลือแบบนี้
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้คุณตากล้อง
เปล่านี่หนึ่งรอบมา
ลุกขึ้นด้วย
เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้จะมาคือปอกอะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไปแบบนี้สิ เมื่อเธอมีเขาแล้ว
โบกมือพร้อมกันแล้วกัน
ฉันไว้ทำสแบไม่กินหนาวสักที ความสัมพันธ์ที่ตัดจะเลือแบบนี้ฉันนี้ก็เปล่าดี แต่บอกเลย
ไม่อ่อนสอน
ฉันไม่อ่อนทอนหรอกนะ ที่ฉันนอนแบบเนี้ย ที่ฉันนอนแบบนี้ฉันไม่อ่อนทอนหรอกนะก็ฉันขอแล้วแหม
หมดเพลงแล้ว ลุกได้ยังครับ
ลุกได้แล้ว ขอบคุณนักดนตรีด้วยนะครับ
เอ้า คนก็เลยสีนางเบิร์ดปะเนี่ย นี่เปิดเพลงเร็ว
อะไร เดี๋ยวเต้นนอนเพลงเร็วจริง
บอ เขาก็เลยนาง